ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับ หลายวันแล้วครับไม่ได้ลงคลิป ยุ่งอยู่กับการทำนาอยู่ครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวครับวันนี้ เมื่อคืนเข้าไปกรีดยางออกมาจากตอนเช้าไปเข้าไปหยอดน้ำกรดเสร็จก็มาก็อยู่สวนทั้งวันเลยครับ ครับมาทำต้นทุเรียนครับ เอาใบตะขบมาคลุมไว้พอดีแต่งกิ่งตะขบครับ แต่งกิ่งตะขบให้ต้นผักหวาน ไม่รู้เอาไปทิ้งที่ไหนครับ แล้วก็มาคลุมตรงโคนทุเรียนไว้ครับ ช่วงนี้อากาศมันแรงก็ทำให้ต้นทุเรียนหน้าดินมันแห้งไวเราก็เอาคลุมไว้ ปกติก็เอาฟางข้าวแหละครับ พอดีเรามาตัดแต่งต้นตะขบก็เอามาคลุมไว้เลยครับ ก็ทำเพิ่งเสร็จครับ ต่อไปก็จะเป็นการเช็คระบบน้ำแล้วก็จะได้สูบน้ำขึ้นจากบ่อขึ้นมารดผักหวานครับรดผักหวานรดทุเรียน ต้นทุเรียนก็ปลูกไปแล้วครับ10 ต้น เหลืออีก1ต้นครับที่ยังไม่ปลูกเพราะว่าต้นมันหักดามไว้อยู่ ให้มันฟื้นตัวกันครับ ทีนี้ก็ทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ค่อยๆทำไปครับ มาทำต่อวันนี้ก็เพิ่งเสร็จตะขบพวกนี้ก็จะได้แต่งกิ่งออกหมดเลยครับ มีลิ้นจี่ก็แตกยอดแล้ว ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เราก็เก็บไว้ครับ ให้มันแห้งเอาไปทำฟืนทำกับข้าวครับ ก่อไฟทำกับข้าวครับ ส่วนที่เหลือก็ยังไม่ได้เก็บเลยครับ ก็ต้องเอาไปคุมพวกโคนต้นไม้อย่างอื่นนะครับเพราะว่ามันหมดแล้วต้นทุเรียนคุมไว้หมดแล้ว ก็เหลือโซนตรงนี้ครับ ที่ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งต้นตะขบลง ก็จะทึบหน่อย เราต้องแต่งลงครับ ให้ต้นผักหวานเราโตนะครับนี่ต้นผักหวาน ต้นนี้ถือว่าโตไวมากครับ2 ปี ต้นนี้โตไวนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานผมจะปลูกแซมไปเรื่อยๆนะครับผักหวาน ปลูกทุกปีครับผมมีทั้งต้นขายแล้วก็เอามาปลูกมีทั้งเอามาขายเอามาปลูก ปลูกแซมไปเรื่อยๆต้นนี้จะเป็นพวกต้นยางนาครับ มันโตแล้วก็จะลงเชื้อเห็ดละโงกแล้วเดี๋ยวค่อยถามพวกที่ทำก่อนครับ ว่าเขาซื้อมาจากไหนเชื้อเห็ดละโงกก็ผักหวานก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ แต่ยังไม่เยอะ ตรงนี้จะเป็นต้นตะขบป่า เอามาปลูกลองดูครับ ติดลูกแล้วนะครับ2 ปีติดลูกแล้ว แต่ไม่ได้กินครับไก่เยอะ ส่วนตรงนี้ก็จะรกหน่อยครับ ยังไม่ได้ มีเวลามาตัดหญ้าให้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าผักหวานเหมือนกันครับ แต่เป็นสวนเล็ก สวนยังผักหวานยังเล็กๆอยู่ มันโล่งเกินไปครับ มันเลยไม่ค่อยโต มันต้องเป็นป่าทึบๆ เราต้องพยายามปลูกป่าก่อน แล้วค่อยปลูกผักหวาน นี่ครับ ผักหวานมันก็ไม่ตายนะครับ มันก็พยายามขึ้นอยู่ ตัดบ่อยครับ ตรงนี้ตัดหญ้าบ่อยเพราะว่ามัน เป็นป่ามันไม่ค่อยทึบเลย วัชพืชมันขึ้นได้ง่ายครับ ต้นยางนาก็ยังเล็กอยู่เลย นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นผักหวาน ต้นเล็กๆ ถ้าเราเอาหญ้าพวกนี้ออกได้แล้วก็เราคุมหญ้าได้ก็มันก็จะเกิด โตไวครับ ส่วนมากมันไม่ค่อยตายนะครับ ต้นผักหวาน มันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมี เวลาอยู่นิดหน่อยครับ แล้วก็ตอนเย็นก็เข้าไปกรีดยางอีก พรุ่งนี้ก็จะได้พักแล้ว พรุ่งนี้ไม่ได้กรีด ต้นไม้พวกนี้เป็นพืชที่กินได้นะครับ แกงยอด คล้ายๆกับหน่อไม้ครับ แกงใส่ใบยะนางซี่โครงหมู ผมจะปลูกไว้ครับ ผมชอบกินก็เลยเอามาปลูก ปลูกไว้เยอะครับ ตอนนี้มัน ก็มีตายบ้างมีเกิดบ้าง ดอกกระเจียวก็ต้นมันก็เหี่ยวมาแล้วครับ นะครับเนี่ยเดี๋ยวถึงฤดู ฝนขึ้นมามันก็จะงอกแตกยอดขึ้นมาให้เราได้กิน เยอะครับมีทั้งกระเจียวป่าและกระเจียวหวาน ปลูกไว้เยอะครับแถวนี้ กินไม่หมดแล้วครับ จนปล่อยให้ดอกมันแก่ เดี๋ยวเข้าบ้านก็จะเอา ลูกหมาไปให้ ญาติที่ครัวสูงครับ ไปทำบ้านเขาถามว่ามีลูกหมาไหมที่บ้านเขาไม่มีหมาครับ ก็เลยอยากได้ลูกหมาไปเลี้ยง ก็ ออกจากสวนก็จะพา เอาลูกหมาไปให้ ญาติที่บ้านครัวสูงครับ ไปดูหนองก้าวเจริญก่อน ควายก็ไม่มีที่เลี้ยงครับ เขาเกี่ยวข้าวเขาปลูกข้าวโพด มันเลยขึ้นไปไม่ได้ เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็ปลูกข้าวโพดเลยครับ ขึ้นไปเดี๋ยวมันเหยียบ แปลงข้าวโพดเขาก็เลยไม่ได้เอาขึ้นไปครับ ก็เลยไม่มีที่เลี้ยงไว้อยู่ตรงคอก ก็ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวครับควายก็ไม่ได้ออกไปเลี้ยงเลยครับให้กินฟางข้าว ก็มีเล็มหญ้าบ้างนิดหน่อยครับ มันไม่เหมือนปีก่อนๆครับน้องก้าวเจริญ ก้าวเจริญ ดื้อครับจอมดื้อ โตแล้วครับ10 กว่าวันแล้ว13-14 วันแล้วเนี่ยมาแล้ว มะลิก็รอคลอดอยู่ครับแม่มะลิ ก็รออยู่ 3-4 วันแล้วครับตัวนี้ครับกำลังจะคลอด คิวต่อไปก็จะเป็นแม่ของมะลิแล้วครับ ก็ นอนก็ไม่ได้ค่อยได้นอนเท่าไหร่ต้องระวังครับมันเคยออกลูกตอนกลางคืนครับ ลูก2ตัวได้ตอนกลางคืนหมด ก็ต้องระวังนี่จะเป็นลูกตัวที่3ครับ นะครับเอา หมาน้อยไปให้ ญาติกันครับ นี่ พ่อของก้าวเจริญ ไปแล้วครับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ